สวัสดีคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพ่อหลวงนะครับ อยู่ที่หมู่บ้านแม่กำปองนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่นะฮะที่ขึ้นชื่อในเมืองไทยนะครับ โดยเฉพาะชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จะขึ้นชื่อแล้วก็รู้จักสถานที่แห่งนี้ดีนะครับ วันนี้ผมอยู่กับพ่อหลวงแล้วนะครับ สวัสดีครับพ่อหลวงครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อหลวงเล่าคร่าวๆของสถานที่แห่งนี้หน่อยครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรครับผม
ครับ ครับก็ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับเพราะว่าแม่กำปองนี่เริ่มต้นมาจาก การ คือตอนนั้นคือมุ่งเป้าไปที่เรื่องของการพัฒนา
ครับ
นะครับเพราะว่าเพื่อที่จะแก้ปัญหาอะไรต่างๆแล้วก็ให้คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
แต่หนึ่งในแนวทางการพัฒนานั้นผมก็เลยมองไปว่าเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะพัฒนาหมู่บ้านสู่การเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว
ครับ
โดยเฉพาะเน้นคำว่าเชิงอนุรักษ์นะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็คือคือเริ่มต้นนะครับจากนั้นมาก็
อืม
มาเปิดเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวได้ในวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับก็ยี่สิบกว่าปี
ครับ ครับ ยี่สิบกว่าปีแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เราก็มีต้นทุนทางธรรมชาตินะครับวิถีชีวิตและก็วัฒนธรรมของชุมชน
ครับ ครับ
นะครับ แล้วปัจจุบันนี้ก็เราก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่เป็นต้นแบบและก็เป็นเรื่องของต้นแบบในเรื่องของการบริหารจัดการ
ครับ ครับ ครับ
จัดการเรื่องของการ จัดการทรัพยากรธรรมชาติจัดการชุมชนจัดการเรื่องของรายได้อะไรต่างๆซึ่ง
ครับ ครับ ครับขอขออนุญาตนะฮะคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่พ่อหลวงบอกว่ามาจัดการในเรื่องของการท่องเที่ยวเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วก่อนหน้านั้นไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวเลย
ไม่ใช่เป็นหมู่เป็น
ไม่ใช่เมื่อก่อนเป็นยังไงฮะ
เป็นหมู่บ้านธรรมดาเป็นหมู่บ้านที่กันดารอยู่ในป่านี่แหละนะครับการคมนาคม
อืมเหมือนกับชาวเขาทั่วไปประมาณนั้นใช่ไหมพ่อหลวงครับ
ใช่ใช่การคมนาคมยังไม่สะดวก
ครับ
นะก็ตอนตอนเริ่มที่ผมเข้ามาใหม่ๆนี่ยังเดินอยู่ครับให้เดินเท้า
อ๋อ ครับ ยังเดินคุณผู้ชมยังเดินยังยังใช้เท้าเดินอยู่รถไม่มีเลย
ใช่เดินเดินเท้าเข้ามาไม่มีรถ
การการการค้าคบค้าสมาคมการค้าขายคือต้องใช้
ใช้ม้าใช้วัว
ใช้ไม้ใช้วัวนะฮะที่นี่เขาเรียกอะไรนะเกวียนเขาเรียกอะไรนะ
อ่า มีม้าต่างวัวต่าง
มีม้าต่างวัวต่างก็คือเกวียนนั่นแหละนะฮะม้า
ผมไม่ใช่เกวียนฮะ
ไม่ใช่เกวียนแต่แต่ใช้วัวลาก
ไม่ใช่วัวเทียมเกวียน อ่าวัวต่างก็
ใช้วัวต่างก็คือ
วัวบรรทุกอ่ะ
บรรทุกบรรทุกคล้ายๆลาบรรทุกนะจะได้เห็นภาพนะฮะคล้ายๆลาบรรทุกวัวต่างม้าต่างในการค้าขายนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ ใช่ครับใช่
โอเคนะฮะแล้วหลังจากนั้นมายี่สิบกว่าปีพ่อหลวงเป็นคนบุกเบิกเอง
ใช่ครับ
บุกเบิกเองจากวันนั้นมาถึงวันนี้ การเจริญเติบโตหรือสถานที่แห่งนี้เนี่ย จากวันนั้นถึงวันนี้นะครับโตไปกี่เปอร์เซ็นต์โตไปกี่เท่าครับพ่อหลวง
ผมดูแล้วถ้าพูดถึงตอนนั้นมาถึงตอนนี้เนี่ย
ครับ
ไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะว่าทุกอย่างที่เป็นความต้องการของชุมชนผมแทบจะบอกได้ว่าได้มาหมด
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ฮะ ครับ ครับ
ไม่ว่าเรื่องของการคมนาคมเรื่องของอาชีพรายได้ทุนในการประกอบอาชีพ
ครับ ครับ ครับ
แม้กระทั่งชุมชนเรายังมีสวัสดิการให้
โอ
นะครับ
้
ทุนในการประกอบอาชีพนี่จากที่เมื่อก่อนเราลำบากมาก
ครับ ครับ
นะครับไม่สามารถที่จะ กู้แบงก์ยืมแบงก์อะไรได้เลยเพราะว่าเราไม่มีโอกาสสิ่งใดมีเพียงสหกรณ์อยู่เท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยถือว่า
ครับครับ ครับ ครับครับอืม
สิ่งที่เราทำมาเนี่ยนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของโฮมสเตย์เนี่ยทำให้คุณภาพชีวิตหรือว่าความเป็นอยู่ของชุมชนเนี่ยพัฒนาได้ดีขึ้น
ครับ มีรายได้เข้ามาสู่ชุมชนด้วยนะครับ
ใช่ มีรายได้มีรายรับ
ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่
ใช่
น้ำตก เอ่อ ต้นไม้ทรัพยากรธรรมชาติ
ผมเรียกว่าต้น ผมเรียกว่าใช้ต้นทุนจากธรรมชาติ
ต้นทุนจากธรรมชาตินะคุณผู้ชมครับ ต้นทุนจากธรรมชาติมีป่ามีไม้มีน้ำนะ
ดินน้ำป่าอากาศครับ
น้ำป่าอากาศทุกสิ่งทุกอย่างก็คือธรรมชาติ ต้นทุนจากธรรมชาติแล้วมาแปลออกมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมาสร้างเม็ดเงินเข้าสู่ชุมชนนะฮะแล้วก็วัฒนธรรมด้านของการแสดงศิลปะต่างๆการละเล่นพื้นเมือง
กิจกรรมวิถีชีวิตวัฒนธรรมเนาะ
ครับ
อ่าซึ่งก็การกินการอยู่การพูดการคุยอะไรทุกอย่างยังเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมแล้วก็
ครับ ครับ อืม
นักท่องเที่ยวสามารถมาสัมผัสได้
ครับครับ
อย่างกิจกรรมการแสดงหลายอย่างนะครับอ่าก็ถือว่าทำให้
ครับ
กิจกรรมเหล่านี้ซึ่งดึงเอาเอาต้นทุนสามอย่างเข้ามา
ครับ ครับ ครับ
ซึ่ง ถือว่าเอาสิ่งที่มีคุณค่า
ครับ
มาเพิ่มให้เป็นมูลค่า
มา มาเพิ่มให้เป็นมูลค่าแล้วก็สร้างชุมชนให้มีรายได้เข้ามา
มูลค่า
ขออนุญาตนะเวลาเราน้อยนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าพี่น้องเราสนใจอยากจะมาที่นี่เนี่ยระยะทางจากเชียงใหม่มาถึงแม่กำปองนะฮะอยู่อำเภออะไรมาเส้นทางไหนครับพ่อหลวงฝากบอกเพื่อนๆเราหน่อยครับ
จากตัวเมืองเชียงใหม่มาถึงแม่กำปองเนี่ยระยะทางห้าสิบกิโลเมตร
ห้าสิบกิโลเองนะฮะห้าสิบกิโลครับ
ครับห้าสิบกิโลเมตร จะมาสายใต้หรือสายเหนือก็ได้สายใต้คือมาทางอำเภอสันกำแพง
ครับ ครับ
สายเหนือมาทางสายดอยสะเก็ด เส้นทางทางหลวงแผ่นดินหนึ่งแปดร่วมกับทางทางของ
อ๋อครับ ครับ
ทางขึ้นเชียงรายนะครับแต่มาตัดเข้าที่น้ำพุร้อนดอยสะเก็ด
ครับครับครับ ครับ
แต่ถ้ามาสายใต้เนี่ยคือจากตัวเมืองจากสนามบินนี่ตรงมาเลยนะครับตอนนี้
ครับ ครับ ครับ
หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดนะครับก็เป็นเส้นทางที่วิ่งมาถึงแม่กำปองได้เลย
ครับ ครับ ครับทั้งหมดนะคุณผู้ชมครับวันนี้สถานที่แห่งนี้ผมมานอนแล้วคืนนี้บอกว่าอากาศนี่ดีมากๆดูฮะหนาวนะฮะหนาวมากนะครับเมื่อคืนนี้สิบกว่าองศานะคุณหลวงเนาะสิบกว่าองศาจึงอยากจะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณผู้ชมนะฮะที่อยากจะมาสูดอากาศที่เป็นโอโซนอย่างนี้นะครับมาที่นี่ได้เลยนะครับสถานที่แห่งนี้นะฮะเป็นสถานที่ที่เป็นจากจากพ่อหลวงนะเป็นผู้บุกเบิกจนถึงปัจจุบันในยี่สิบกว่าปีนะฮะจนทำให้ชุมชนเข้มแข็งมากๆจนได้รับรางวัล
ใช่
แหนบทองได้รับสารพัดรางรางวัลนะผู้ใหญ่นะนะผู้ใหญ่บ้านหรือพ่อหลวงนั่นเองนะครับปัจจุบันนี้เกษียณนะ
สารพัดครับ ก็เสร็จแล้วครับ
อายุโทษนะคุณผู้ชมครับฟังจากปากเลยนะอายุเท่าไหร่นะครับ
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบแล้วนะฮะยังแข็งแรงเพราะอยู่ในโอโซนที่ดีวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าจะมาที่นี่นะครับพ่อหลวงครับฝากเบอร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหน่อยครับ
ครับผมถ้าจะติดต่อมาที่นี่นะครับติดต่อที่เบอร์นะครับศูนย์หกสองหนึ่งเก้าสอง
ครับ
เก้าหกห้าหกครับ
เอาใหม่ที่หนึ่งนะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเก้าสอง
หนึ่ หนึ่งเก้าสอง
เก้าหกห้าหกครับ
เก้าหกห้าหกเบอร์พ่อหลวงเลยนะครับพ่อหลวงบอกชื่อพ่อหลวงอีกนิดนึงครับ
ครับ ติดต่อ ผมปัจจุบันนี้ชื่อธีระเมธขจรพัฒนพิรมครับ
พ่อหลวงธีระเวชขจร
ธีระเมธครับธีระเมธ
ธีระเมธ
ขจรพัฒนพิรม
ขจรพัฒนพิรมคือ
ชื่อชื่อเดิมที่รู้จักกันมานานนั่นก็คือ จะเรียกกันว่าพ่อหลวงพรหมินทร์
พ่อหลวงพรหมินทร์ในอดีตนะครับเอาล่ะนะครับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเวลาเราน้อยก็อยากจะขอบคุณพ่อหลวงแล้วก็เชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องนะฮะที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่บอกได้เลยว่าที่นี่แหละครับคือหนึ่งใน Unseen Thailand นะครับที่หมู่บ้านแม่
กำปอง
กำปองนี่เลยนะครับหมู่บ้านแม่กำปองนะครับวันนี้ขอบคุณพ่อหลวงด้วยนะครับครับวันนี้นะฮะขอบคุณนะฮะสำหรับ ครีมนวดดรออยนะครับเป็นนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีได้รับรางวัลเหรียญทองนะครับสองที่นะฮะจากแคนาดาแล้วก็โรมาเนียด้วยนะครับเพราะฉะนั้น คนไทยเก่งระดับโลกเลยนะครับซึ่งอาจารย์ดรออยท่านเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาลัยเชียงใหม่นะปัจจุบันก็ยังสอนอยู่ที่คณะเภสัชศาสตร์นะครับและท่านก็มาดูแลในเรื่องของธุรกิจชื่อบริษัท World Q หรือ World Quality of Life Smile นะครับซึ่งเป็นผู้ที่วิจัยคิดค้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ลดปวดลดอักเสบนะครับเป็นแผลเป็นแผลเป็นฝีเป็นหนองปวดฟันใช้ได้หมดเลยนะครับวันนี้มอบให้กับทางพ่อหลวงเอาไว้ดูแลสุขภาพนะครับขอบคุณครับพ่อหลวงครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับโอกาสหน้าทริปหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนติดตามเราได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณพ่อหลวงครับ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ